แจก สาม combo ส่วนตัวที่เอาไว้สู้กับเจ้าฉลาม Shark Scale อย่างที่บอกว่าเป็น combo ส่วนตัวนะ ถ้าใครกำลังหา combo สู้กับเจ้า Shark Scale อยู่ ลองเอา สาม combo นี้ไปใช้ดู ไป
เริ่มจากตัวแรกก็จะเป็นเปกัสซัสบราสนะครับ ที่ Assist Base เนี่ยจะใช้เป็น W เพื่อเพิ่มน้ำหนัก Ratchet จะใช้เป็น เก้าหกศูนย์ เพื่อเพิ่มความสมดุลในการหมุน Blitz จะใช้เป็น
ส่วน
Roll Rush เพื่อรักษา stamina และโจมตีวิธีในการเอาชนะฉลามก็คือเอาน้ำหนักนะครับในการทุบหัวมันไปเลยดูมันอ้วนสักขนาดนี้ไปดู
วิ
gameplay shoot นะครับพยายาม
วิธีกัน
shoot ให้นิ่งที่สุดเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาโจมตีแล้วเกิดการ counter attack เราก็จะโถมด้วยน้ำหนักแบบนี้เห็นไหมฉลามเอียงดับไปเลย combo ที่
คอมโบ
สอง ก็จะเป็น Phoenix Wing Ratchet เป็น หนึ่งหกศูนย์ เพื่อเพิ่มแรงโจมตีและ Blitz จะเป็น Blitz Rush เพื่อเพิ่มการวิ่งที่สวยงามและการรักษา stamina จนถึงท้ายเกมด้วยเซปในการ
คอน
shoot ก็จะเป็นทั้ง สอง แบบนะครับ สามารถ shoot หลบหรือว่าจะ shoot เข้าทำตั้งแต่ต้นเกมก็ได้ให้ติดอัตราการ
ขอ
critical แบบนี้สักทีนะครับ ฉลามถึงกับดับไปเลย combo สุดท้ายเป็น
และ
Wizard Rod ใส่เป็น หนึ่งหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ Blitz เนี่ยจะเป็น Blitz Hexa เนื่องจาก Wizard Rod เนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางฉลามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่นิ่งให้โจมตีแบบสาย free ball ไม่ได้ พยายาม shoot ให้แย่งพื้นที่ด้านบนไว้นะครับเพื่อให้เกิดการ counter attack เราจะไม่อยู่นิ่งให้ฉลามมากัดนะ
คือกล่าวโดยสรุปนะครับ combo ที่เราแนะนำไปเนี่ยเป็น combo ส่วนตัวที่เราลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันสู้กับ Shark Scale ได้ดีแล้วกันนะ มันก็มีโอกาสที่จะแพ้บ้าง แต่เป็นตัวที่เราเล่นแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์สู้กับเจ้า Shark Scale ได้ดีแค่นั้นเองนะครับ ใครที่ยังหา combo สู้กับเจ้า Shark Scale ไม่ได้ก็ลองเอา combo ของเราไปใช้กันดูเลยนะจ๊ะ ว้าว